เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ วันนี้ก็มีข่าวนะฮะอัปเดต patch มานะครับผมนะประกาศจากตัวเกมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาสรุปกันแบบละเอียดนะฮะให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ว่ามีตัวไหนที่ปรับบ้างเนาะตัวไหนที่เรียกภาษาชาวบ้านเลยนะเรียกภาษาคนเล่นเกมภาษาเกมเมอร์เลยนะแบบว่า nerf นะปรับแบบว่า nerf กับ buff เนาะนะครับหรือจะพูดง่ายๆก็เป็นการปรับสมดุล patch นั่นเองนะครับอ่ะก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกันคนละ1ไลค์1 Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ BLUECHANEL ด้วยนะครับ ตอนแรกผมเลิกงานกะว่าจะไปวิ่งนะฮะแต่ว่าพอดี balance patch มาเนาะก็เลยรีบกลับบ้านนะครับไม่ไปวิ่งละ <laughs> นะเดี๋ยวมาทำคลิปให้แล้วกันเนาะนะครับเผื่อใครที่กำลังอยากจะดูอยากจะทราบข้อมูลนะครับอ่ะตัวแรกนะครับแวมไพร์ธาตุไฟแวมไพร์ธาตุแสงเนาะนะครับ มีการปรับนะก็คือ skill หลังปลุกนะฮะนี่ปลุกมาจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ยังไม่ปลุกนะฮะอันนี้ปลุกแล้วเนาะ skill นี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยก็คือทำให้มึนงงเป็นเวลา1 turn เมื่อตีติดคีถูกไหมนะครับเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนใหม่นะครับปรับใหม่หลังปรับอัปเดต patch นี้ก็คือมีโอกาส 50% ที่ทำให้มึนงง1 turn นะครับก็เรียกว่าโอกาสหายไปเลยนะจาก ตีติคีนะครับมึนงงกลายเป็นโอกาส 50% นะครับที่ทำให้มึนงงแต่นะครับ แต่ ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะเขาเอาเงื่อนไขที่บอกว่าโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับก็สรุปว่าแวมแสงนะครับท่านี้มีโอกาส 50% ที่จะติด ที่จะทำให้ stun นั่นเองเนาะก็ไม่จำเป็นต้องตีติดคีแล้วนะครับทำให้ผมมองว่าแวมแสงเนี่ยอาจจะทำ rune ง่ายขึ้นนะ แล้วก็เรื่องของผลเอฟเฟกต์นะครับเรื่องของ stun อะไรพวกนี้ก็อาจจะน้อยลงเนาะก็อาจจะได้ลุ้นกันนะครับก็เรียกว่า ไม่หนักมากนะครับไม่หนักมากเนาะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะมองในมุมคนที่โดนนะอย่างผมเนี่ย ถ้าสมมุติผมโดนเนี่ย3ทีผมโดน stun 3ทีมันก็หนักสำหรับผมใช่ไหมแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าคนมีเนี่ยนะครับมันจะปรับ rune ยากไหมหรือว่าจะมีผลเรื่องของการทำ rune หรือเปล่านะแต่สรุปว่านะครับโอเค win-win นะ โอกาส 50% เนาะนะครับที่จะ stun นะโดยไม่มีเงื่อนไขก็อาจจะไม่ต้องทำคีย์ก็ได้บางคนอาจจะทำเป็นถึก เนาะนะครับก็เรียกว่าดูดีขึ้นนะ <laughs> นะครับปรับให้เล่นง่ายขึ้นแล้วกันนะแล้วก็ตัวต่อมาครับผม Oracle นะฮะ โอ้โหน้องเกียร์หน้าของผมนะโดนแล้วนะโดนเรียบร้อยนะฮะหลังจากที่ก็คิดว่าไม่รอดแหละนะแต่ก็คุยกับอาจารย์ชินจังไว้นะว่าอาจารย์มันไม่น่าจะแย่ขนาดแบบว่า nerf หนักเนาะเพราะว่ามันก็เคยโดนปรับมาหลายรอบนะ Oracle นะครับก็นะครับโอกาสเนี่ยนะครับของเดิมเนี่ยก็คือถ้าไม่ได้เขียนบอกก็คือ 100% นะทุกคนนะ จะปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังทุกตัวเนาะแล้วก็ทำให้มึนงงนะครับเนี่ยเขาจะเปลี่ยนใหม่นะก็คือปลดเอฟเฟกต์นะครับของศัตรูออกทุกตัวนะโดยที่นะครับจะมีโอกาส 85% นะครับ คือตัวไหนมี buff เนี่ยมีโอกาส 85% นะที่จะลบออกนะแล้วก็ จะทำให้นะครับศัตรูไม่มีเอฟเฟกต์เสริมพลังมึนงงไปเวลา1 turn แล้วก็นะครับตัวไหนที่ ปลดออกนะครับปลดออกเนี่ยก็คือ stun แน่ๆ1 turn นะทีนี้นะครับมันมีผลเรื่องอะไรบ้างไอ้ 85% ตรงเนี้ย ใครที่ทำ rune ส่วนใหญ่ Oracle เขาไม่ทำแม่น100อยู่แล้วเนาะก็ 85 ถูกไหมทีนี้ครับแม่น 85 แล้ว skill เนี่ยเหลือ 85% นะครับทำให้ อันนี้ผมคิดไว้นะ ก็คือสมมุติว่า monster 4ตัวใน RTA เนี่ยกดไปมันอาจจะมีตัวที่ไม่ stun ถูกไหมอย่างเลดร้อยอย่างอาร์คไฟเนี่ย กดท่านี้ไปนะอาร์คไฟใส่วิวอาร์คไฟติดเลดอาร์คไฟบอกจะเอตัวเองอาร์คไฟล้างเบือนขึ้นมาปุ๊บนะฮะ มันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะฉะนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวตัวนี้หลังปรับสมดุลเนี่ยเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูแล้วกันเนาะ ก็เรียกว่าทดลองแบบนักวิทยาศาสตร์เลยนะ10 เกมนะครับเดี๋ยวว่าดีว่าจะลบออกหมดทุกตัว stun ทุกตัวเหมือนของเดิมไหมนะที่เขาปรับ100มาเป็น85นะครับอันนี้ก็คือการปรับเนาะ ของ Oracle มืดนะครับถ้าถามว่าหนักไหมก็ ไม่มากนะในมุมมองของผมคนที่เล่นนะ ก็ไม่มากเพราะตัวแก้มันก็เยอะนะครับผมเองก็ไม่ได้หยิบทุกตาแล้วก็ถือว่า ปรับให้คนที่โดนเนาะก็รู้สึกว่าเอ้ยอย่างน้อยๆว่า เราก็มีโอกาสรอดด้วยแวมไฟเลดร้อยอาร์คไฟเลดร้อยอะไรพวกนี้นะครับก็พอจะช่วยได้เนาะนะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ monster 4ดาวนะครับที่รอบที่แล้วนู้นเนี่ยปรับไปจนน้องแบบว่าหายไปเลยนะทุกคนนะคนเล่นน้อยลงมากนะครับนั่นก็คือเจ้าอสุราธาตุมืดเนาะ อสุรามืดนะตัวนี้นะครับก็เป็นในส่วนของ skill ติดตัวเนาะก็คือเมื่อก่อนนะครับ ตอนนี้ก็คือเข้าในสภาวะ trade นะครับจะได้รับ turn เนาะขณะที่ HP เหลือ 50 ขึ้นไปนะครับก็เปลี่ยนใหม่เป็นเข้านะครับในสถานะ trade นะฮะก็อารมณ์คล้ายๆ skill Paladin ไฟนั่นแหละนะครับ skill 3อ่ะ จะได้รับ turn เนาะขณะที่ HP เหลือ 70% ขึ้นไปนะก็ทำให้ผมว่ามันน่าจะกลับมา ดูดีขึ้นแล้วก็เล่นได้ง่ายขึ้นนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้นะ สำหรับอสุรามืดเนาะที่ ห่างหายกันไปเนาะนะครับหลังจากที่โดนไปรอบที่แล้วนะครับผมต่อมานะครับนักมายากรนะ ใช่ไหม มายากรหุ่นเชิดนะครับ จำชื่อ monster ไม่ค่อยได้เหมือนกัน <laughs> อ่ะมายากรอยู่ไหนเนี่ยแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะขอหาหน้าน้องมายากรหน่อย มาเปิดท่านมืดอาจจะไม่คุ้นเนาะเราไม่มีไงเราไปเปิดท่านน้ำไหม มันจะได้คุ้นๆเนี่ย monster เราแบบจะได้สว่างสว่างขึ้น มายากรน้ำนะครับตัวนี้มายากรเนาะ skill 1นะครับ ทุกตัวเลยนะอันนี้จะปรับนะครับฟื้นฟูเนี่ยให้เหลือ 10% เท่านั้นนะจากของเดิม15เหลือ10นะครับก็จะฟื้นเบาลงเนาะไอตัวพวกซือบาร่าอะไรพวกเนี้ยผมว่ามีผลนะแต่สำหรับเนี่ยอย่างสมิเซอร์เนี่ยนะครับถ้ามันฮิว2ทีก็ยังโอเคนะเพราะว่าส่วนใหญ่คนใส่เอียกเนาะถูกไหม เนี่ยนะก็จะได้20จาก 30% นะก็ ถือว่า โดนนะโดนเนื้อไปแต่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ สำหรับ มายากรหุ่นเชิดเนาะธาตุทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีธาตุไฟนะที่เขาพิเศษขึ้นมานิดนึงผมมีป่ะผมขอดูก่อน มายากรหุ่นเชิดไฟจำไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะ ส่วนใหญ่จะจำ monster ที่ไม่มีได้แต่ monster ที่มีจำไม่ได้นะครับ มายากรหุ่นเชิดไฟเนาะในส่วนของ skill ulti นะก็จะทำให้นะครับ ศัตรูเป้าหมายที่เลือกโจมตีเนี่ยเป็นใบ2 turn อันนี้เป็นการเพิ่มเอฟเฟกต์เลยนะของเดิมก็เป็นโจมตีศัตรูทุกตัวเพื่อปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังออกทุกอันนะครับแล้วก็ทำให้เป็นใบ1 turn เนาะแล้วก็บล็อกไม่ให้ได้รับเอฟเฟกต์นะครับ ได้เป็นเวลา2 turn เนาะนะฮะก็เรียกว่าทำให้ เป้าหมายนะเป็นใบ2 turn เนาะตัวที่เลือกเนาะเพราะว่าตัวอื่นมันจะใบ1 turn ผมว่าดีขึ้นนะตัวนี้น่าเล่นนะซีมานะครับเดี๋ยว อัพ skill ให้เต็มแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวแล้วกันเนาะใครอยากรู้ตัวนี้มั่งกด1แล้วกันนะครับ ต่อมานะครับผมเจ้าเมงูมิไฟนะเมงูมินี่เลยตัวนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่ collab ก็จะเป็นตัวนี้เนาะนะครับผม เมงูมิไฟกับมืดนะครับผมในส่วนของ skill ที่2นะครับ เนี่ย skill ที่2นะครับนี่นะฮะผมเปิด skill ให้ดู skill จะเหมือนกันเนาะ skill ที่2ก็จะเป็นในส่วนของ cooldown เนี่ยจะลดลงนะจาก4 turn เหลือ3 turn นะครับ3 turn อัพเต็มแล้ว2 turn โอ้โหทุกคนคือแบบ ดูดีมากเลยนะเพราะว่านะครับ skill เนี่ยมันทำให้ 80% ที่ทำให้มึนงง1 turn ถูกไหมนะครับแล้วถ้าเกิดว่า อัพเต็มนะครับมีโอกาส 100% ที่ทำให้มึนงง1 turn จาก4 turn นะครับลด cooldown ลงเหลือ3อัพ skill เต็มนะครับเป็น2 turn บอกเลยว่าเมงูมิไฟโคตรโดดเด่นน่าเล่นมากๆครับ ได้ lead ด้วยนะได้ lead 28เนาะความเร็วนะครับในRTA ใน Arena นี่แหละแล้วก็ passive อะ เวลานะครับที่ เพิ่มเกจโจมตี 20% เนาะทุกครั้งที่พวกอะโดนโจมตีนะครับเพื่อนโดนตีปุ๊บเพิ่มเกจแล้วท่านี้ stun ได้ทุกคนนะโคตรดีโคตรแจ่มนะน่าลองมากๆนะสำหรับท่า2นะครับ แล้วก็เมงูมิมืดนะครับ เมงูมิมืด ในส่วนของ skill ultimate เนาะ skill ultimate เนี่ยนะครับก็ ปัจจุบันเนาะการโจมตีฮิตที่4นะครับจะลดพลังโจมตีเป็นเวลา2 turn ก็จะเป็นนะการโจมตีฮิตที่4นะครับลดพลัง โจมตีเนาะและก็พลังป้องกัน1 turn นะครับของเดิมหักดาบ2 turn ของใหม่ หักดาบลดป้องกันนะครับ1 turn ก็ถือว่าถ้าถามผมว่าดีขึ้นนะก็ดีกว่าหักดาบ2 turn อะ ในการที่มันติดก่อแตก1 turn หักดาบ1 turn ยังไงก็ดีกว่านะครับท่านี้เนาะก็เรียกว่าเป็นการ buff แล้วกันนะครับ ต่อมานะครับผมยูจิธาตุน้ำนะครับผมยูจินะฮะ ยูจิธาตุน้ำที่คนบอกว่าโอ้พี่ เบาเหลือเกินนะมันช่างเบาซะเหลือเกินนะครับยูจิก็ได้ปรับ skill ติดตัวนะครับนะในส่วนของนี่ ตัวนี้ก็คือยูจิเหมือนกันนะฮะนี่นะหน้าคล้ายๆกันเลย <laughs> แต่ตัวนี้แลดูดันกว่าในร่าง original เนาะนะครับในส่วนของ skill ติดตัวของ ธาตุน้ำนะครับหากกำจัดศัตรูได้เนาะจะสร้างเกราะเท่ากับปริมาณความเสียหายที่ตนทำได้3 turn นะครับอันนี้ก็เป็นการเพิ่มเอฟเฟกต์ขึ้นมานะครับ ก็เรียกว่าทำแรงไปเลยเนาะแล้วก็ หลังจากฆ่าศัตรูได้จะได้เกราะเนาะนะครับก็เท่ากับว่ามันยังจะช่วยยื้อชีวิตตัวเองได้นะผมว่าก็โอเคอยู่นะครับอย่างน้อยๆได้อะไรมาสักอย่างก็ดีแหละ พอไม่งั้นทำมาแรงมันก็บางไปเนาะแล้วก็ฆ่าเขาได้แล้วก็ตายนะอ่ะต่อมาธาตุไฟครับผมนะธาตุไฟนะครับธาตุไฟเนี่ยในส่วนของ skill ultimate เนาะ สร้างความเสียหายนะครับเพิ่มขึ้น 50% นะ ใส่ศัตรูที่นะครับ HP เนาะไม่สามารถถูกทำลายได้นะครับอ่ะอันนี้ก็เรียกว่า เป็นการเพิ่มเอฟเฟกต์ขึ้นมาเนาะนะครับของเดิมบอกว่าโจมตีศัตรูทุกตัวเพื่อทำลาย HP สูงสุด ของเป้าหมายเท่ากับ 50% แล้วก็ดูดซับเกจใช่ไหมอันนี้ ของใหม่นะครับเป็นเพิ่มเอฟเฟกต์สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 5% ใส่ศัตรูที่ HP ไม่สามารถถูกทำลายได้ เดี๋ยวต้องลองเล่นทุกคนนะผมก็ต้องบอกว่า skill นี้เดี๋ยวผมมารีวิวแล้วกันนะเมงูมินะฮะเอ้ยยูจิเนาะเนี่ยทั้งเมงูมิทั้งยูจิเดี๋ยวหลังอัพ patch เนี่ยผมมารีวิวให้แล้วกันนะครับ ต่อมานะครับผมเนาะยูจิธาตุไฟธาตุลมธาตุมืดนะ ในส่วนของท่าที่2นะครับไฟลมมืด ในส่วนนี้นะครับก็ปัจจุบันเนาะตาคีเพิ่ม50นะต่อพลังเอฟเฟกต์ลดพลัง1อันเนาะก็จะเปลี่ยนเป็นนะครับจะโจมตีติด critical 100% เนาะเมื่อโจมตีศัตรูนะครับที่มีเอฟเฟกต์ลดพลังก็พูดง่ายๆคือถ้า ฝั่งตรงข้ามนะครับมี buff แดงเนี่ยเมื่อมันตีติดคีแน่นอนนะ skill นี้นะครับก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ แล้วก็โนบาระเนาะโนบาระธาตุลมนะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมอยากได้ทุกคนนะแต่ผมไม่มีนะ ไปที่ธาตุลมเนี่ยโนบาระธาตุลมนะครับโอ้อยากได้ตัวนี้ก็โอเคนะก็ดูดีอยู่นะ skill ติดตัวนะครับเนาะก็เพิ่มเอฟเฟกต์นะครับเพิ่มเกจโจมตีของตนเอง 30% เมื่อ ตนติดเอฟเฟกต์ลดพลังนะครับ ใช้ยากหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้องลองดูนะครับส่วนธาตุแสงเนาะธาตุแสงเนี่ยนะครับในส่วนของ skill ที่3นะ skill ultimate นะครับ ฟื้นฟูอันนี้คือเพิ่มขึ้นมานะฟื้นฟู HP ของตน 15% หลังใช้ skill นะครับก็จะฮิวขึ้นมาเอ้ยไอ้ตัวเนี้ยดูดีนะ เพราะมันเป็น5ดาวยังไงล่ะ <laughs> ยังไงก็ต้องปรับไปสักนิดนึงแหละเนาะนะครับอ่ะก็จบไปนะสำหรับซีรีส์นะครับจูจิสึไคเซนมีการปรับมาที่ เมงูมิไฟนะครับเมงูมิมืดยูจิน้ำยูจิไฟเนาะนะครับหลักๆเนาะแล้วก็โนบาระลมโนบาระแสงนะครับอ่ะต่อมานะครับ ผู้บุกเบิกนะเพื่อนๆนะผู้บุกเบิกนะครับ ผู้บุกเบิก อ่ะตัวนี้เนาะผู้บุกเบิกนะครับไฟลมมืดนะ ไฟลมมืดนะครับ ท่า2ทุกคนนะ ท่า2นะครับการโจมตีจะไม่มีวันฉลับนะครับใช่ไหมเนี่ยเขาบอกว่าการโจมตี จะไม่มีวันฉลับนะครับเขาจะเปลี่ยนเป็นติด critical เสมอทุกคนนะอ่ะผู้บุกเบิก buff มาแค่นี้นะสำหรับไฟนะครับ ไฟ ลม แล้วก็มืดนะครับ ถามไอตอนแรกอ่ะตอนแรกอ่าน balance patch ผ่านๆนะนึกว่า skill 3ทุกคน พอมานั่งดูเอ้า skill 2หรอกเหรอ <laughs> ก็มันเบาเนาะท่านี้เนาะก็ติด critical เสมอก็ถือว่าโอเคนะก็ถือว่าดีขึ้นนิดนึง นะครับก็ไม่ได้แย่อะไรมากก็ถือว่าดีขึ้นเดี๋ยวลองรีวิวให้แล้วกันเนาะนะครับว่ามันแรงขึ้นจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวเราเปรียบเทียบนะครับการทำ rune แบบเดิมกับแบบใหม่เนาะนะครับ ต่อมาหลอดโดเกบีน้ำทุกคนนะหลอดโดเกบีน้ำนะครับ โดเกบีธาตุน้ำแป๊บหนึ่งนะขออนุญาตหาก่อน มันเป็นมอนที่มาไม่เก่ามากนี่โดเกบีน้ำนะครับ ในส่วนของท่านี้นะเพื่อนๆนะท่าที่3นะครับเนี่ย Ultimate นะครับถ้า ultimate เนี่ย ฟื้นฟู HP ของตนนะครับ 30% เนาะ เปลี่ยนเป็นนะครับฟื้นฟู HP ของทุกตัวให้ทุกตัวเลย 20% หุ้ยอันนี้คือดีขึ้น ผมว่าดีขึ้นนะ น่าเล่นด้วยทุกคนนะคือมัน heal ตัวเอง30เป็น heal ทุกตัวโห damage หมู่ skill heal ด้วยโคตรเท่จองนำนะบอกเลยว่า meta นี้ผมต้องยัด rune ให้จองนำมาเล่นแล้วแหละนะครับต่อมานะครับเวอร์คิลี่แสงเนาะ skill ติดตัว พูดถึงเวอร์คิลี่แสงนึกถึงผู้เล่นอยู่คนหนึ่งนะซึ่งเป็นนะครับน้องรักผมนะนั่นก็คือในวันนะครับเป็นหูกิวอยู่ด้วย นะฮะในวันเนี่ยนะมีเวอร์คิลี่แสงนะครับเวอร์คิมอนในวันนี้ได้ buff ทุกแผ่นเลยนะ <laughs> เวอร์คิลี่แสงแล้วนะครับในส่วนของเอฟเฟกต์ติดตัวนะครับผมก็เรียกว่าเพิ่มเกจนะการโจมตีของตน 5% เมื่อพรรคพวกถูกตีนะครับโดยไม่ติดคีสูงสุด 20% คือต้องบอกว่า passive มันนะครับ มันกันคี 15% เนาะลดคี 15% นะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ตีเพื่อนเนี่ยแล้วไม่คีเนาะมันก็จะเพิ่มเกจ 5% นะก็ถือว่าปรับไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ ก็ดีอยู่ดีกว่าไม่ได้ปรับนะฮะ ก็มองว่าก็ดีแหละถ้าเกิดใครเล่นบ่อยๆก็โอเคอยู่นะ ต่อมานะครับต่อมาเนี่ยเป็นริวนะหรือว่าสไตรเกอร์ท่านน้ำนะตัวนี้นะฮะ ในส่วนของริวนะครับ skill ติดตัวทุกคน skill ติดตัวริวคืออะไร หากได้รับความเสียหายใน turn ของตนนะฮะ เนี่ยหากได้รับความเสียหายใน turn ของศัตรูเนาะความเสียหายนั้นนะก็จะเป็นโมฆะนะครับก็เรียกว่าสมมุติว่า ฮิตแรกพูดง่ายๆเลย ฮิตแรกนะครับฮิตแรกใครมาตีเราเนี่ยเข้าไหมไม่เข้านะครับแล้วก็เราเกรดเต็มเนาะเราก็ได้ออกนะครับเขาก็จะปรับนะเพิ่มเอฟเฟกต์ก็คือเพิ่มพลังโจมตีนะครับ เป็นเวลา1 turn เมื่อถูกศัตรูโจมตีโอ้โหบอกเลยว่า ริว stun กลับมาเฉิดกลับมาเกิดกลับมาพังงาดงามคำโลกอีกครั้งหนึ่งสมมตินะครับ ผมใส่ stun วิวนะฝั่งตรงข้าม skill มานะครับ ปุ๊บติด passive ผมมี buff ดาบผมปั่นท่า2ทุกคนนะแล้วถ้ามันติด3ครั้งใช่ไหมเนี่ยโจมตีทุกตัว3ครั้งมีโอกาส 20% นะครับ บอกเลยว่า โคตรเจ็บนะฮะ ดูดีนะสำหรับผมคิดว่าดูดีขึ้นนะครับเพื่อนๆว่าไงบ้างสำหรับริวน้ำเนาะน่าจะกลับมาได้ โลดแล่นกันอีกรอบนึงนะฮะน่าสนใจมากๆตัวนี้ต่อไปนะครับมังกรธาตุมืดเนาะ มังกรธาตุมืดนะครับนี่จานอ้อนมีอยู่เดี๋ยวต้องไปยืมจานอ้อนมารีวิวนะถ้าเกิดใครอยากดูเนาะปัจจุบันนะฮะ skill ultimate เนี่ย โจมตีติด critical เสมอเมื่อใส่ธาตุแสงแล้วก็เปลี่ยนเป็นนะครับเมื่อกำจัดศัตรูตายเนาะจะฟื้น full turn นะ ของตนทันทีนะครับ ก็เดี๋ยวต้องลองเล่นว่าดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ต่อไปครับผมไปกันที่นะครับ monster ที่เรียกว่านะครับ เมื่อเจ้าซุนหงอคงธาตุไฟปรับไปแล้วนะนี่ <laughs> ธาตุลมก็บอกเฮ้ยมันต้องถึงคิวแล้วรอบนี้นะ passive นะครับคนเล่นน้อยนะลิงลมนะฮะ เขาก็เลยนะครับบอกว่างั้นเอานี้ไปนะ ปัจจุบันนะครับเพิ่มเกจ 20% เมื่อถูกโจมตีเนาะแล้วก็ขณะที่ติดเอฟเฟกต์อัมพาตนะครับเปลี่ยนเป็นปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังของศัตรู1อันนะครับ เมื่อโต้กลับด้วย skill ติดตัว เอาเรื่องมาทุกคน จะเป็นยังไงไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวต้องลองเล่นนะสำหรับ ลิงลมนะครับอ่ะต่อมาเทวทูตแฝดนะครับ ไฟลมมืดอ่ะเทวทูตแฝดกันบ้างหลายคนบอกว่าโอ้โหเทวทูตนี่เล่นในแต่น้ำนะครับ ไฟกับลมนี่คือแบบ อะไรเนี่ยเล่นยากเหลือเกินนะฮะเกมก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวปรับให้นะครับ ท่าไหน Honor of Cheer เนาะท่านี้เนาะนะครับ สร้างภูมิคุ้มกันนะมอบภูมิคุ้มกันให้เพื่อนเนี่ยจาก1 turn เป็น2 turn นะสำหรับธาตุไฟลมมืดนะครับ แล้วก็ธาตุแสงแสงเขาว่าเก่งอยู่แล้วนะปรับอีกเหรอ แสงนะครับ ในส่วนของท่าที่แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะหา skill ก่อนไม่เคยเล่นท่าแสง อ่ะนะฮะท่าแสงแล้วคือ ultimate นะครับ มีโอกาส 50% ที่จะปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังเป็น 70% โอ้เยอะขึ้นนะ ท่านี้ถือว่าเยอะขึ้นเลยนะครับ แล้วมัน 3 ครั้งด้วยเพื่อน 7 3 21 โอ้ very good นะฮะดีขึ้นดีขึ้น ดีขึ้นเยอะเลยนะสำหรับเทวทูตธาตุแสงเนาะต่อไปสาวปืนโหดนะครับ สาวปืนโหดนะครับ นี่เลยเป็น monster ที่บอกเอ้ยรอบนี้ได้ปรับอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ เล่นเล่นเถอะ <laughs> น้องบอกต้องเล่นแล้วนะเนี่ยนะครับอ่ะในส่วนของ skill ติดตัวนะครับเขาบอกว่า เพิ่มนะฮะเพิ่มเอฟเฟกต์เนาะปลดนะครับเอฟเฟกต์ลดพลังทุกอันบนตัวนะครับ เมื่อได้รับ turn นะฮะขณะที่ ติดเอฟเฟกต์ทับซ้อนกัน 5 ครั้งแล้วเนาะนะครับยกเว้นอัมพาต ยากไหมใช้ยากไหมใครคิดว่ายาก ก็กด1ใครคิดว่าง่ายกด2แล้วกัน ส่วนตัวผมยังคิดไม่ออกเลย <laughs> ว่ามันจะต่างจากเดิมได้อย่างไรนะมันปรับเงื่อนไขมานิดเดียวนะครับก็ดีแหละปรับมาให้ตั้งนิดนึงนะ ต่อไปนะครับ Paladin น้ำกับมืดนะทุกคนนะนี่นะครับ Paladin น้ำกับมืดเนาะในส่วนของ skill ที่2นะครับ โยยุ2 turn นะฮะ เมื่อโจมตีศัตรูนะครับ ที่ไม่มีเอฟเฟกต์เสริมพลังเนาะก็ อันนี้เขาเพิ่มเอฟเฟกต์นะ นะครับ ยั่วยุเป็นเวลา2 turn นะครับ เมื่อโจมตีศัตรูที่ หรือเป้าหมายที่ไม่มีเอฟเฟกต์เสริมพลังนะฮะ สาวน้อยน้ำมั่งธาตุน้ำนะครับสาวน้อยที่มันเป็นกระเป๋าน้ำนะทุกคน ปกติกระเป๋าน้ำเล่นยากเนาะคนส่วนใหญ่จะเล่นกระเป๋าลมนะ กระเป๋าน้ำนี่ครับกระเป๋าน้ำเนาะในส่วนของDemon Black นะฮะนี่นะครับ ก็ท่านี้ก็คือ ขโมยเอฟเฟกต์นะครับ เสริมพลังของเป้าหมายเนี่ย1อันเนาะเป็น2อันทุกคน ก็ดีขึ้นแหละนะครับ จาก1เป็น2อ่ะ อะไรที่ตัวเลขเยอะขึ้นมันก็น่าจะดีขึ้นอ่ะแกรอบ้างแกรอลมกับมืดครับผมรอบนี้มาได้ไงเนี่ย ลุงแกรอของเรานะ ถ้าลมกับมืดได้ปรับนะครับ ในส่วนของ skill ที่2นะทุกคนนะ แกรอนะครับ มีโอกาส 70% เป็น 90% นะ ที่จะติดระเบิดนะครับ หลังจากที่ผ่านไป2 turn เฮ้ยจาก 70 เป็น 90 วะทุกคนแล้วก็เอฟเฟกต์ลดพลังอีก 10 ก็เท่ากับว่าท่านี้มีโอกาส 100% นะ ใครที่มีบอกเลยว่าต้องลองก็แหละนะครับต่อมาเยนนิเฟอร์ไฟครับผม เยนนิเฟอร์ไฟนะทุกคนนะหรือว่านะครับนี่น้องคนนี้นั่นเองเนาะนะครับ เยนนิเฟอร์ไฟนะครับ skill ติดตัวนี่ทุกคนนะ skill ติดตัวเขาก็จะเปลี่ยนเป็นนะครับกระจายเอฟเฟกต์ลดพลังของศัตรูนะครับที่โดนโจมตีนะครับไปให้กับเป้าหมายเนาะที่มีเกจโจมตีสูงสุดก่อนนะครับยกเว้นเป้าหมาย ที่โดนโจมตีเรียกว่ากระจายตัวไหนเกจเยอะเอาไปก่อนนะกระจายไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเยนนิเฟอร์แสงทุกคนนี่เยนนิเฟอร์แสงไอตัวนี้นี่ผมปั้นแล้วผมรู้สึกว่ามันแปลกๆนะ เขาก็ปรับ skill ติดตัวนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกรอบนึงเนาะนะครับ skill ติดตัวของน้องเนี่ยก็คือ เขาจะเปลี่ยนเป็นนะครับเพิ่มเกจโจมตี 20% ให้กับตนเองและพรรคพวกที่มีเกจโจมตีสูงสุดยกเว้นตนเองแล้วก็ปลดเอฟเฟกต์ ลดพลังออก1อันนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ต้องรีวิวเดี๋ยวต้องลองนะ balance patch มาต้องลองนะครับเดี๋ยวไปลองกับออมมือจะรู้เลยนะฮะต่อไปครับผมนะนักระบำโกงจากธาตุมืดนะครับจากมืดได้ปรับด้วย จากมืดนะฮะ จากมืดเนาะเป็นตัวที่ไม่ค่อยมีคนเล่นจริงๆนะ ในส่วนของ skill ultimate เนาะนะครับปรับ cooldown ลงจาก5 turn แล้ว4 turn นะก็เท่ากับว่า อัพเต็ม cooldown 3 turn นะครับก็ถือว่าดีขึ้นเนาะแล้วก็นะครับนักสู้นีโอสโตน ไฟกับมืดนะนักสู้นีโอสโตนไฟกับมืดนะครับ นักสู้นีโอสโตนไฟกับมืดเนาะ ในส่วนของท่าเนี่ย ท่าที่2เนาะนะครับ การโจมตีจะไม่มีวันฉลับนะไฟกับมืดนี่เขาปรับมาให้เนาะนะครับ แล้วก็ลมแสงนะ ลมน้ำแสงนี่นะครับ skill ที่2เหมือนกันนะครับ สร้างความเสียหาย2 turn เนี่ยปรับเป็นตาประทับ1 turn อู้อันนี้ดีขึ้นนะผมว่านะครับสร้างความ จากติดพิษอะเป็นแบบประทับ1 turn นะก็คือเราสามารถเปิดก่อนให้เพื่อนที่ damage แรงๆตามได้เพราะว่ามันติด effect blinding เนาะนะครับถือว่าดีขึ้นนะต่อไปซิลครับผม ซิลนะฮะหน่วยซิลนั่นเองหน่วยซิลอยู่ไหนเอ่ย ซิลเนาะนะครับซิลเนี่ย ทั่วไปเลยนะทุกคนนะ กับ skill ที่1เนาะนะครับ มีโอกาส 75% นะที่จะลดเกรดศัตรู30โอ้ skill 1ลดเกรดด้วยทุกคน โคตรดีนะฮะ แล้วก็อสุราเนาะอสุรานะครับอสุราบอกเมื่อกี้ธาตุมืดได้ไปละนี่นะต่อไปธาตุอะไรบ้างได้ปรับเนาะเอาเริ่มจากธาตุน้ำก่อนแล้วกันนะ ธาตุน้ำนะครับในส่วนของ skill ติดตัวนะครับโจมตี เป็นท่าที่ได้เปรียบเสมอนะขณะที่พลังโจมตีถึงขีดสูงสุดนะครับ แล้วก็ธาตุไฟทุกคนธาตุไฟนะครับธาตุไฟเนี่ยในส่วนของ skill ultimate เนาะ skill ที่3นะครับปรับลดเงื่อนไข ของการนะครับเพิ่มจำนวนการโจมตีเนาะ ตามส่วนต่างของพลังโจมตีของเป้าหมายนะครับแล้วก็ธาตุแสง skill ติดตัวเนาะนะครับความแม่นยำของการโจมตีจะเพิ่มขึ้น 30% นะครับ ประมาณนี้เนาะแล้วก็น้ำไฟแสงนะน้ำไฟแสงนะครับเขามีการปรับในส่วนของท่า2ด้วยทุกคนนะท่า2นะครับปรับลดเงื่อนไข การเพิ่มนะฮะ จำนวนการโจมตีนะ เพิ่มเติมตามพลังโจมตีของตนโอ้ จินตนาการไม่ออกเลยเดี๋ยวต้องไปลองเล่นอ่ะเอาเป็นว่าผมมีธาตุแสงนะธาตุไฟธาตุน้ำมีทุกตัวยกเว้นมืดอะ <laughs> ใครอยากดูตัวนี้ก็บอกแล้วกันนะพิมพ์ธาตุมันแล้วกันนะผมมารีวิวให้เนาะนะครับ ต่อมานะค่าสถานะของ monster บางตัวที่มีการปรับนะครับก็จะมีการปรับนะในส่วนของนักสู้นีโอสโตนเนี่ยก็คือเจ้ากุ้ยแหละ กุ้ยไฟกุ้ยมืดเนาะนะครับก็จะเพิ่มในส่วนของ attack ให้ attack ให้เรานะ ของเดิมนะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเนาะของเดิมเนี่ยอย่างธาตุมืดเนาะHP 955 ใช่ไหมแบบเปิดดูดีกว่า คนดูจะได้ไม่งงนะฮะ อันนี้คือ6ดาวนะ955เนาะ Attack 703 แล้วก็ Defense 637 นะครับเขาก็จะปรับใหม่เป็น 9,000 เลือดอะเลือดเท่าเดิมแต่ Attack เพิ่มขึ้นเป็น 801 แล้วก็ Defense ลดลงนะครับ เหลือ 538 โอ้ถือว่าดีนะ เพราะมันเป็นตัว damage เนาะ ธาตุไฟนะครับ ปรับเหมือนกันเนาะจากเลือด 8,000 โอ้โหโคตรน้อย <laughs> ปรับเป็นเลือด 10,000 นะ แล้วก็ Attack 725 ปรับเป็น 780 นะครับ Defense 659 ก็ลดลงเหลือ 527 ผมว่าดีขึ้นทั้ง2ตัวนะ เพราะว่าเป็นตัว damage เนาะต้องการเงือกนะครับแบบแรงๆต้องการ damage แบบแรงๆเนาะต่อมาเงือกมั่งทุกคนนะเงือกปรับ lead นะฮะว้าวของเดิมไม่มี lead ต่อไปจะมี lead แล้วนะ เริ่มด้วยธาตุน้ำนะครับ skill ผู้นำเพิ่มต้านให้กับ monster 30 นะครับ ไฟโอ้ยไฟนี่คือแบบ เพิ่มความเร็วในการโจมตีเนื้อหากิลเนาะ 24% ทุกคนอุ้ยไฟคนไม่ค่อยเล่นไงก็เลยเอา speed ไปอ่ะคนจะได้เล่นเยอะขึ้นเนาะแล้วก็ ลมนะครับลมเพิ่มแม่น30คุณลองคิดดูดิถ้าลมมันเพิ่ม speed มันจะเกิดอะไรขึ้นนะเต็มซีกนะ <laughs> ก็เลยเอานี้ไปแล้วกันนะลมเอาแม่นยำไปแล้วกันนะแล้วก็เงือกแสงนะครับอุ้ยนี่น่าสนใจทุกคน เงือกแสงของแท้ครับผมนะเพิ่มพลังป้องกันนะครับ 25% เนาะ และทุกคน เงือกมืดผมจะได้เกิดแล้วว่าเงือกมืด เพิ่ม HP ในเนื้อหากิลในทีม 33% เค เพื่อนๆรู้อะไรไหมผมมีอะไรไหมนี่ผมให้ดู 33% นะฮะบอกเลยว่ากิวรักกิวหลงอยู่ไหน <laughs> คนบ้าอะไรปั้นมอนเยอะใช่ไหมนะฮะเงือกมืดอยู่ไหนเพื่อน ยังไม่ถึงอีกนะฮะ แท้แดมยัง <laughs> อยู่ไหนวะเนี่ยเงือกมืด นี่ไงทุกคนผมมีน่าจะ 3-4 ตัวนี่แหละนะครับโอ้โหบอกเลยว่า มีคอร์สด้วยนะฮะ ขออวดนิดนึงนะเนี่ย lead HP 33 ในกิลนะครับโอ้โหแล้ว skill มันโคตรดีเลยนะแบบ ได้เกิดแล้วเงือกมืดผมนะอ่ะต่อมาครับผมนะ มีนักบวชอสูรนะครับ น้ำกับมืดเนาะ skill นะครับ defense เนี่ยเขาบอกว่า แก้ไขคุ้มกันนะที่เขียนในภาษาให้เหมือนกัน โอ้ตายแล้วแล้วก็ไม่มีอะไรให้ปรับเนาะนะ บางคนเห็นว่าชื่อมองก็น่าจะดีใจนะครับอ่ะ ประมาณนี้นะเพื่อนนะสำหรับการปรับ balance patch เป็นไงกันบ้าง แวมแสงก็ stun เหลือ 50 แต่ว่าไม่ต้องมีเงื่อนไขว่า cri rate เนาะนะครับ Oracle มืด จาก 100% ในการลบก็เหลือ 85 นะครับก็ ถือว่าปรับไม่ได้แย่เนาะรอบนี้แล้วก็มีปรับในส่วนของพวกมายากรนะครับ ปรับ ซีรีส์ collab เนาะให้เราได้แบบว่าที่น่าสนใจแล้วก็เอามาปั้นเล่นกันอีกรอบนึงนะครับ โอเคครับผมนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแบบนี้เนาะหรือว่าอยากแลกเปลี่ยนอยากแนะนำหรืออยากให้รีวิวอยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับเกม Summoners War นะ Sky Arena ของเราเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับผม